อุ้ยคำเขาผู้สาวยังคือคำหน่อยแท้ กินข้าวกันนี่คือแกงหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูปผู้เจ้าขานะฮะสินค้าสมหญิงชิ้นต่อไปนะคะเห็นไหมแค่แกะซองแล้วก็แกงเลยมูเจ้าขามีเครื่องปรุงมีอย่างให้ครบนะฮะอันนี้ชะอมสมหญิงใส่เองเด้อมูเจ้าเด้ออันนี้แกงอ่อมหอยนะฮะของพี่อีทนะฮะแกงอ่อมหอยกำว่านนี่แกงเมื่อวานนี่มูเจ้าขาเอออุ่นแล้วอุ่นอีกนะฮะมันก็เลยเป็นแนวนี้ อืม เนี่ยแกงหน่อไม้นี่ signature นะฮะบอกเลยว่าอร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรเลย ถุงละห้าสิบบาทก็คุ้ม อุ้ยคำเขาผู้สาวยังคือคำหน่อยแท้ โอ้โหอร่อย คุ้มบอกเลย จูบบักหอยมันเนี่ยกินบ่ ตัวอ้วนมากใครอยากกินนะ สั่งได้ที่ช่องพี่อีคณิษฐาเด้อ หอยขัว มันตัวอ้วนมันก็เลยดูดยาก ก็เลยออกยาก ดำๆนี้คือผักอีเลิศนะ ใบชะพูใบนางเลิศ อร่อยมาก เสียงดังในจังหน่อยด้วยพี่น้องเด้อ สุดจัดประหลัดบอก อันนี้ใส่พริกนะลูกโดดเขียวๆเห็นบ่ หน่อไม้ชิ้นใหญ่อ่อนๆนะ นี่ถึงแกงมันก็เครื่องความหอยเทศลงไปกันกันได้บ่เนี่ย อย่ากินคำใหญ่เขาจะว่า กินคำน้อยๆ อืมอืม